โอเค วันนี้เราจะมาเรียนจำนวนตรงข้ามเนาะ จำนวนตรงข้ามคือจำนวนที่อยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะเท่ากันบนเส้นจำนวนและอยู่คนละข้างของศูนย์อ่ะ เขามีหมายเหตุด้วย เขาบอกว่าศูนย์เป็นจำนวนตรงข้ามของศูนย์ อ่ะ ตัวอย่างเนาะ จำนวนตรงข้ามของเก้าก็คือลบเก้า จำนวนตรงข้ามของลบเก้าคือลบลบเก้าซึ่งมีค่าเป็นเก้า สรุปนะจ๊ะ เก้าและลบเก้าเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกัน อ่ะ หรือครูยกตัวอย่างให้ จำนวน ตรงข้าม ของแปด ก็คือลบแปด จำนวน ตรง ข้าม ของ ลบยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ สรุปเนาะจำนวนตรงข้ามของบวก จะเป็นลบ จำนวนตรงข้ามของลบจะเป็นบวก โอเคนะอ่ะต่อไปหัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็ม ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มหมายถึง ระยะห่างระหว่างจำนวนนั้นกับศูนย์บนเส้นจำนวน ดังนั้น ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มเป็นบวกหรือเป็น ศูนย์ อ่ะมาดูสรุปตรงนี้ ค่าสัมบูรณ์นะคะจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะลูกขีดสองขีดแบบนี้ อ่ะ มาดูตัวอย่าง เขาบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของ A เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ อ่ะเห็นไหม นี่ ค่าสัมบูรณ์ของสี่เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ ค่าสัมบูรณ์ของลบสี่ อ่ะตัวอย่างละกันเดี๋ยวครูให้ตัวอย่าง สมมติครูเขียนแบบนี้ อ่านว่า ค่า สัมบูรณ์ของห้า ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของห้าจะมีค่าเป็น ห้า โอเคเนาะ หรือ นี่แบบนี้ เราจะอ่านว่า ค่า สัมบูรณ์ของ ลบ สิบ ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของลบสิบจะมีค่าเป็น สิบ โอเคเนาะเหมือนเมื่อกี้เราบอกว่าค่าสัมบูรณ์จะมีค่าเป็นบวก หรือศูนย์เท่านั้น อ่ะ มาดูแบบฝึกหัด บอกจำนวนที่ต้องเติมในช่องว่างละกัน อ่ะ ยกตัวอย่างข้อหนึ่ง เห็นไหม ลบ ลบ หก ลบกับลบจะเป็นบวก เพราะฉะนั้นลบลบหกมีค่าเป็น หก ข้อสอง เหมือนกันค่ะ ลบลบเก้าก็มีค่าเป็น เก้า โอเคนะ อีกสี่ข้อเดี๋ยวครูให้ลองทำ มาดูข้อสอง เขียนเครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับลงในช่องว่างเพื่อให้ประโยคนั้นเป็นจริง อ่ะ เราได้เรียนมาแล้ว อย่างตัวนี้ ลบสิบสอง กับลบสิบห้า สังเกตเลขไหนอยู่ทางซ้ายมือของเส้นจำนวนมากที่สุด ก็คือเลขลบสิบห้า เพราะฉะนั้นลบสิบห้าจึงมีค่าน้อยกว่า ดังนั้นลบสิบสองจึงมีค่ามากกว่า อันนี้ง่ายเนาะ อ่ะ มาดูข้อที่สอง อ่า เจ็ด อ้าว นี่มันเป็นค่าสัมบูรณ์ หนูต้องทำการถอดค่าสัมบูรณ์ก่อน ค่าสัมบูรณ์ของลบเก้า มีค่าเป็น เก้า อ่า เพราะฉะนั้นพิจารณา เจ็ด กับ เก้า เจ็ด มีค่าน้อยกว่า เก้า โอเคเนาะ คงพอทำได้ อ่ะ มาดูข้อต่อไป ข้อที่สิบเอ็ดละกัน นี่ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ด หนูจะสังเกตได้ว่า ห้า กับลบสอง อยู่ในค่าสัมบูรณ์เดียวกัน อ่ะ มีอยู่ ห้า บวกกับลบสอง นั่นก็คือถูกหักออกไปลบสอง ห้า ถูกหักออกไปลบสอง ก็จะเหลือ สาม แต่มันอยู่ในค่าสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของ สาม คือ สาม แต่ในกรณีนี้ทางขวามือนี้ ห้า ก็มีค่าสัมบูรณ์ของตัวเอง ลบสอง ก็มีค่าสัมบูรณ์ของตัวเอง ต้องถอดออกมาก่อน ค่าสัมบูรณ์ของ ห้า เป็น ห้า ค่าสัมบูรณ์ของลบสอง เป็น สอง จับมาบวกกัน ห้าบวกสอง ได้ เจ็ด อ่ะ เพราะฉะนั้นหนูต้องมาพิจารณา สาม กับ เจ็ด สาม มีค่าน้อยกว่า โอเคเนาะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เอาตัวอย่างข้อที่ สิบห้า ละกัน สังเกตนะ ลบเจ็ด กับ ห้า แต่ละตัวมีค่าสัมบูรณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นหนูต้องถอดค่าสัมบูรณ์ก่อน ค่าสัมบูรณ์ของลบเจ็ดคือ เจ็ด ค่าสัมบูรณ์ของ ห้า คือ ห้า แล้วทำการบวกกัน ห้าบวกเจ็ดบวกด้วยห้าเป็น สิบสอง แต่ทางขวามือนี้ อ้าว ลบเจ็ดกับห้าอยู่ในค่าสัมบูรณ์เดียวกัน หนูต้องทำการบวกก่อน ลบเจ็ดบวกด้วยห้า เอ๊ ติดลบเจ็ด แต่ไปเพิ่มอีกห้า เพราะฉะนั้นหนูจะได้ ลบ สองนะคะ แต่ละตัวอยู่ในค่าสัมบูรณ์เดียวกัน ดูนะ อยู่ในค่าสัมบูรณ์เดียวกัน เพราะฉะนั้นลบสองก็ติดค่าสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบสองคือ สอง สรุปเลย สิบสอง มีค่า มากกว่า สอง ที่เหลือหนูลองทำแบบฝึกหัดนะคะ